มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เบียร์ พร้อมพงษ์เผย สาม สิ่งที่ได้จากการร้องเพลงค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักร้องเพลงลูกทุ่งเสียงคุณภาพนะคะสำหรับเบียร์ พร้อมพงษ์ที่ขึ้นเวทีร้องงานไหนจะเล็กหรือว่าใหญ่ เอฟ ซี ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ เจ้าตัวจัดเต็มทั้งลีลาน้ำเสียงลูกเอื้อนถ่ายทอดเพลงได้ตรงกับโจทย์ของครูเพลงค่ะ แต่เมื่อ เอฟ ซี ได้ฟังได้ดูการโชว์ของเบียร์บนเวทีแล้วมีความสุข เชื่อว่า เอฟ ซี คงอยากจะรู้ว่าทุกๆ ครั้งที่เบียร์ไปร้องเพลงบนเวที ความสุขของเขาคืออะไรนะคะ โดยล่าสุดค่ะเบียร์ได้โพสต์ว่าเบียร์ พร้อมพงษ์ไปร้องเพลงในแต่ละครั้งได้อะไรบ้าง ได้รอยยิ้มได้เสียงหัวเราะได้เงินมาเลี้ยงดูครอบครัว สามอย่างนี้ถ้าเบียร์เอามารวมกันมันคือความสุข ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ